เป็นกรดไหลย้อนเคยสงสัยไหมคะว่ากินผักสดกรอบๆมันชื่นใจ หรือว่าจะกินผักต้มเปื่อยๆมันจะดีต่อท้องของเรามากกว่ากันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังทรมานจากอาการแสบร้อนจุกเสียดหรือเปรี้ยวจากกรดไหลย้อนนะคะ การเลือกกินอาหารเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วผักเนี่ยถึงจะมีประโยชน์นะคะ แต่ถ้ากินผิดวิธีเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการแย่ลงได้เหมือนกันนะคะ มาดูกันที่ทีมผักสดก่อนเลยนะคะ ข้อดีก็คือมีวิตามินและก็ใยอาหารเนี่ยอาจจะยังอยู่ครบถ้วนนะ แต่ข้อเสียก็คือผักสดบางชนิดเนี่ยโดยเฉพาะพวกหัวหอมกระเทียมดิบหรือแม้แต่กระทั่งผักสลัดบางอย่างนะคะ อาจจะทำให้เกิดแก๊สในท้องที่มากขึ้นนะ ซึ่งก็ไม่ดีต่อกรดไหลย้อนแน่นอนนะคะ ส่วนทีมผักต้มเนี่ยข้อดีก็คือย่อยง่ายมากกว่าค่ะ แล้วก็ลดภาระของกระเพาะอาหารของเรานะ แถมความร้อนก็ยังช่วยลดฤทธิ์ของผักบางชนิด ที่อาจจะทำให้เกิดแก๊สได้ด้วยนะคะ ผักที่แนะนำนะคะ เช่นบัวฟักทองแครอทหรือว่าผักใบเขียวต้มเปื่อยๆนะคะ สรุปง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นกรดไหลย้อนและอยากกินผักนะคะโบแนะนำให้เน้นที่ผักต้มก่อนนะคะเลี่ยงผักสดบางชนิดที่อาจจะทำให้เกิดแก๊สนะ และที่สำคัญก็คือเคี้ยวให้ละเอียดกินในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่กินจนอิ่มจนเกินไปนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้สุขภาพดีๆที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วใครนะคะที่มีคำถามอยากให้โบมาเล่าเรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ